โอ้โห เบสิก สุดยอด โอ้ อันนี้คือแบบ ข้างละสองทีนะครับ อ่า เอาที่ข้างละทีดิ ข้างละทีนะครับ อ่า ข้างละที อ่า ข้างละทีนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอด อันนี้ข้างเดียวนะครับ เนี่ย สุดยอดครับ สุดยอด อ่า นี่เดาะเดินรอบสนามนะครับตอนนี้ อ่า เดาะเดินรอบสนามนะครับ เดาะเดินรอบสนามนะครับ โอ้โห เออสุดยอดครับ สุดยอด